สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนค่ะ ก็คือนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ อันนี้จำแนกตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ จะตกอยู่ในช่วงของราศีเมถุนนะคะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่า ถ้าเป็นศาสตร์ตะวันออกกับศาสตร์ตะวันตกเนี่ยช่วงราศีเนี่ยจะเหลื่อมกันไปหนึ่งราศีนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิด จากตรงนี้นะคะจะ ซึ่งดูจากตำแหน่งของดวงดาวนะคะ ก็จะทำนายตามนะคะศาสตร์ตะวันตกก็คืออิงกับ ช่วงราศีของศาสตร์ตะวันตก เพราะนั้นก็คืออันนี้ก็จะเป็นช่วงของราศีเมถุนนะคะ เมถุนเนี่ยเป็นคน ธาตุลมนะคะ แล้วก็มีดาวพุธเป็นดาวประจำราศี เพราะฉะนั้น ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการสื่อสาร เพราะนั้นชาวราศีเมถุนก็จะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีวาทะดีในการ ติดต่อสื่อสารในการเจรจาเป็นคน ค่อนข้างจะเป็นคนพูดเก่งนะคะ แล้วก็ ถือว่ามีคนเป็นคนที่มี วาทะดีในการพูดจาในการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะอันนี้ถือว่าเป็นลักษณะของชาวเมถุน ทีนี้ มาดูว่าในเดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะ จะมีอะไรส่งท้ายปีบ้างนะคะ แน่นอนมีค่ะ แน่นอนก็ พอดีว่าในเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมมีดาวใหญ่ๆย้ายก็คือเหมือน มีดาวเสาร์นะคะ ย้ายนะคะ จากราศีมังกรเข้ามาอยู่ในกุมนะคะ แล้วก็ มีดาวพฤหัสนะคะ ย้ายจากมังกรเข้ากุมเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ ดาวเสาร์เนี่ยคือเขาจะอยู่ก็คือสองปีครึ่งจะย้ายหนึ่งทีนะคะ แล้วก็ส่วนดาวพฤหัสเนี่ยย้ายปีละครั้งนะคะ ส่วนดาวอื่นก็จะย้ายเกือบเกือบทุกเดือนนะคะ เพราะเหมือนกับว่า ก็แน่นอนนะคะว่า ดวงดาวต่างๆมีการเปลี่ยนมีการย้ายตลอด เพราะนั้น โชคชะตาดวงชะตาหรือว่าจังหวะชีวิตของคนนะคะ โอกาสต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า ช่วงจังหวะที่ดวงดาวย้ายตำแหน่งดีๆ โอกาสดีก็จะเข้ามานะ เพราะเหมือนกับว่าก็ถือว่าถ้าใครที่เหมือนกับว่าท้อแท้อยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่า เมื่อดาวมันเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะ ก็พรุ่งนี้ยังมีเสมอนะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า ในเดือนธันวาคมนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับดวงของชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ เอ่อเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ เอ่อ ดาวพุธนะคะ ดาวพุธซึ่งอยู่ในเรือนเอ่อเจ็ดนะคะ อย่างที่บอกดาวพุธเป็นดาวของการสื่อสาร เป็นดาวประจำราศีของดาวเมถุนด้วยนะคะ ก็ เอ่อเป็นดาวของการสื่อสาร เป็นดาวของการเจรจาพูดคุยอะไรต่างๆนะคะ ก็อยู่ในเรือนของคู่ครองเรือนเจ็ดนะคะ จะเป็นคู่ครองคู่สัญญาอะไรต่างๆนะคะ ก็เอ่อ ถือว่าคู่ครองคู่สัญญาช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุยกันแล้วอาจจะมีความเครียดนะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าคุยกันแล้วไม่ค่อยสบายใจนะคะ ก็เพราะมันไปทำมุมเครียดกับ เอ่อช่วงวันที่สิบสามนะคะ มันจะไปทำมุมเครียดกับดาวเนปจูนนะคะ ซึ่งอยู่ในเรือนอาชีพ จริงๆแล้วดาวเนปจูนเนี่ยเป็นดาวสนับสนุนนะคะ ถ้าเกิดไปอยู่กับดาวดวงไหนจะเป็นดาวสนับสนุน แต่เพิ่นว่า อันนี้มันไปทำมุม square นะคะ ทำมุมหนึ่งร้อยแปดสิบ เหมือนกับว่ามันทำให้เกิดความเครียดความไม่สบายใจนะคะ ในการพูดคุยระหว่าง เอ่อคู่ครองกับอาชีพเนี่ยมันมันจะ เหมือนจะไม่สอดคล้องกันนะคะ แล้วก็อาทิตย์ด้วยนะคะ อาทิตย์ซึ่งอยู่ในเรือนคู่ครองเนี่ยก็ไปทำมุมเอ่อ square นะคะ กับดาวเนปจูนด้วย เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า เอ่อช่วงนี้เราก็อาจจะแรงๆด้วยนะคะ เหมือนกับว่าเพราะมีอาทิตย์อยู่ ในการพูดคุยการเจรจาต่างๆของเรากับคู่ครองเนี่ยบางทีอาจจะนำมาซึ่งความไม่สบายใจหรือความ เขาเรียกว่า ยังคุยกันไม่ไม่ลงตัวยังไม่ happy ในการสื่อสารยังไม่เอ่อ จูนเรื่องต่างยังไม่เข้ากันอาจจะมีเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ระหว่างคู่ครองนะคะ ก็ยังไงซะเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราก็เนาะก็ค่อยพูดค่อยจาก็คือในครอบครัวกันนะคะ เอ่องานกับครอบครัวเนี่ยยังไงมันก็ต้องไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามันจะเวทข้างใดข้างหนึ่งหนักไปเนี่ยมันก็อาจจะ ทำให้เสียสมดุลนะ เพราะฉะนั้นก็คือค่อยพูดค่อยจาค่อยเอ่อ คุยกันนะคะ แล้วก็ เอ่อในวันที่สิบห้านะคะ ก็คือดาวศุกร์จากเรือนหกนะคะ ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนเจ็ด ดาวศุกร์เป็นเรื่องราวของ เอ่อความรักของการเงินนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อความรักด้วยนะคะ เป็นดาวพลังบวกนะคะ ก็ ช่วงประมาณวันที่สิบห้านะคะ กลางเดือนนะคะ ก็ คู่ครองที่ยังคุยกันเอ่อยังเครียดอยู่อาจจะดีขึ้นนะ เพราะมีดาวศุกร์เข้ามาอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อีกวันที่สิบสี่นะคะ มีมีนิวมูนมีพระจันทร์ขึ้นนะคะ เอ่อระหว่างคู่ครองหรือว่า บางบางคู่จะ เอ่อมีความรักเกิดขึ้นในเรื่องของคู่ครองใครที่ยังโสดอยู่นะ ก็จะมีประมาณช่วงวันที่สิบสี่มีพระจันทร์ขึ้นนะคะ มีการเริ่มต้นทำอะไรต่างๆร่วมกันนะคะ แล้วก็ วันที่สิบห้าก็มีดาวศุกร์ย้ายเข้ามาร่วมด้วยนะก็เป็นโอกาสดีๆ เพราะนั้นช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน อ่า คนมีคู่นะคะ อาจจะ อาจจะเอ่อเครียดกันนิดนึงนะคะ แต่หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยเหมือนจะคุยกันได้ดีขึ้นแต่นะคะ ยังไงก็ตาม โอเค ยังดีคือยังดีขึ้นอยู่นะคะ ก็ถือว่า ช่วงระหว่างต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยคู่ครองคู่ชีวิตเนี่ยอาจจะต้อง ค่อยคุยกันนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ หลังจากสิบห้า สิบสี่ สิบห้าไปแล้วเนี่ยเหมือนทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะอีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะเรื่องการงานเพราะว่ามีดาวศุกร์นะคะ ช่วงวันที่ห้านะคะดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในเรือนการงานเรือนสุขภาพอาจจะเกี่ยวเรื่องของการงานเรื่องของสุขภาพอันนี้เขาพูดถึงการงานก่อนนะคะเหมือนกับว่า ได้รับพลังเสริมนะคะจากดาว เนปจูนซึ่งอยู่ในเรือนสิบเป็นเรื่องของอาชีพนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า อย่างที่บอกดาวเนปจูนเป็นดาวสนับสนุน อันนี้ ทำมุมตรีโกณนะคะเหมือนกับว่าได้รับแรงสนับสนุนจากดาวเนปจูนนะคะเรื่องของการงานนะคะวันที่สิบด้วยนะคะ ได้รับพลังจากดาวพลูโตซึ่งอยู่ในเรือนแปดเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ พลูโตดาวศุกร์เอ้ยไม่ใช่ดาวเอ่อเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสด้วยนะคะเพราะนั้นเหมือนกับว่า ในเรื่องของการงานนะคะ ที่ลงทุนไปที่มีจะต้องเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะคะถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆมากๆนะคะตั้งแต่วันที่สิบตั้งแต่วันที่ห้า นะคะแล้ววันที่สิบวันที่สิบสี่วันที่สิบห้านะคะเป็น ได้ดาวสามดวงนะคะตรงนี้นะคะมาสนับสนุนดวงนี้ด้วยนะคะ เนปจูนด้วยนะคะก็คือมีพลูโตมีดาวเสาร์มีดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเนปจูนนะคะเข้ามาเสริมในเรื่องของดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในเรือนการงานนะคะผมว่าเป็นเรื่อง ถือว่า เป็นโอกาสดีมากๆอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เรื่องของการลงทุนไปอาจจะได้ผลกำไรกลับมาหรือว่าลงทุนลงแรงไปนะคะจะได้ผลตอบรับกลับมานะคะเป็นเรื่องของอ่า ของเงินทองอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถือเป็นโอกาสดีมากๆนะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของเอ่อสิ้นปีนี้นะคะของชาวราศีเมถุน นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วอีกอันนึงนะคะก็น่าสนใจที่บอกเดือนนี้นะคะเป็นดาวย้ายมีดาวย้าย ก็มีดาวพฤหัส ย้ายนะคะวันที่สิบเก้าดาวเสาร์ย้ายวันที่สิบเจ็ดนะคะดาวเสาร์ก็จะอยู่ตรงนี้ จนเอ่อสองปีครึ่งนะคะก็คือจะอยู่ตรงนี้จนถึง เอ่อมีนายี่สิบอ่าปีสองสามโน่นเลยนะคะแล้วก็ ดาวพฤหัสนะคะก็จะอยู่ในเรือนราศีเนี้ยจนถึงวันที่เอ่อเอ่อโน่นเลยค่ะ เอ่อธันวาปีหน้านะคะเพราะนั้น ในช่วงที่ผ่านมานะคะเอ่อนะคะถ้าเกิดใครไป เขาเรียกว่าอะไรไปลงทุนไป กู้เงินไปดีลกับอะไรต่างๆที่มันยังติดยังขัดยังไม่เคลียร์ยังไม่ยังไม่ อนุมัติยังไม่โล่งยังไม่อะไร ถือว่าดาวสองดวงนี้ย้ายออกจากเรือนแปดแล้วนะคะเข้ามาอยู่ในเรือนเก้า เรือนเก้าเนี่ยเป็นเรื่องของ เอ่อการเดินทางไกลการติดต่อประสานงานทางไกลนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การเดินเรื่องต่างประเทศหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าการไป ติดต่อสื่อสารอะไรกับคนทางไกลนะคะ ถือว่า ดาวสองดวงนี้ย้ายเข้ามาถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของ เอ่อ ธุรกิจเรื่องของงานเรื่องของอะไรที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการติดต่อทางไกลดีลงานทางไกลต่างประเทศอะไรพวกนี้นะคะ ดาวเสาร์ อ่า เป็นดาวที่ ถ้าจะทำเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการ ในการทำในการลงทุนลงแรงไปนะสำหรับดาวเสาร์แต่ถือว่าถ้าเกิด มันประสบความสำเร็จถือว่าถือว่ากินยาวเลย อันนี้เป็นเรื่องของดาวเสาร์ซึ่งว่าใช้เวลาค่อนข้างนานแต่คือถ้าเกิดได้ ผลตอบรับเนี่ยก็จะใช้เวลานานเหมือนกันในการที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ส่วนดาวพฤหัส เป็นเรื่องของ เอ่อ expand เป็นเรื่องของการเติบโต เป็นเรื่องของการขยาย เป็นเรื่องของความก้าวหน้านะคะ อันนี้เรื่องของดาวพฤหัส มันมาอยู่ในเรือนเก้าเรื่องของการเดินทางไกล เรื่องของ การติดต่อทางไกล เรื่องการประสานงานทางไกลนะคะ ถามว่าถ้าเกิดสมมติมีใครไปติดต่อเรื่องของวีซ่งวีซ่าอะไรประมาณนี้ อาจจะ ถ้ามีปัญหาติดขัดอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถามว่ามันจะสำเร็จไหมคิดว่าน่าจะสำเร็จเพราะว่าอย่างดาวพฤหัสก็มีส่วนในเรื่องของการ ก้าวหน้าเติบโตเนี่ยเรื่องของดาวเสาร์เนี่ยก็ยังเหมือนกับว่าเออต้องใช้เวลานิดนึงในการดำเนินการนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของ เอ่อ คู่รักคู่ครองที่ ติดต่อศึกษาดูใจกับคนทางไกลนะคะถามว่าโอกาสพัฒนาในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะมีเยอะนะคะเพราะว่ามีดาวพฤหัสแต่ถามว่า ใช้เวลาไหมค่อนข้างจะใช้เวลาเพราะว่ามีดาวเสาร์อยู่ด้วยแต่ถามว่า เวลาตรงนั้นเหมือนกับว่ามันคุ้มค่าในการที่จะรอนะเพราะเรื่องของดาวเสาร์เพราะฉะนั้นนะคะก็ ถือเป็นโอกาสในช่วงเวลาดีๆนะคะของดาวของชาวเมถุน ที่ดาวย้ายจากเรือนแปด นะคะเข้ามาอยู่ในเรือนเก้า ถ้าเกิดที่ผ่านมามีเรื่องติดติดขัดเรื่องการดีลประสานงานกับการเงินก็ถือว่าจากนี้ไปโอกาสน่าจะเริ่มเข้ามาขึ้นส่วนเรื่องของการติดต่อทางไกลก็จะเริ่มเหมือนกับว่า โอกาสดีๆเข้ามาเพราะว่ามีดาวย้ายเข้ามา อีกอันนึงที่น่าสนใจนะคะก็บอก เอ่อ ช่วงวันเอ่อ ช่วงวันที่ยี่สิบเอ่อ ยี่สิบเก้านะคะก็คือว่ายี่สิบเก้ามีพระจันทร์เต็มดวงค่ะในขึ้นในเรือนสอง พระจันทร์เต็มดวงเกิดขึ้นในเรือนสองเป็นเรือนการเงินนะคะเรือนการเงินของเราว่า อ่า ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะยัง อะไรที่มันไม่ชัดเจน เพราะว่าจริงๆแล้วมัน อย่างที่บอก ที่เคยประสานงานติดต่อกันที่ผ่านมาเรื่องของเอ่อเรือนแปดเรื่องของการสถาบันการเงินต่างๆ เรื่องของไปดีลอะไรต่างๆเนี่ย มันยังไม่ชัดเจนยังไม่เคลียร์เนี่ย หลังจากดาวย้ายนะคะพฤหัสกับเสาร์ย้ายเนี่ยอาจจะมีเรื่องอะไรคืบหน้าขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วง ยี่สิบเก้า เหมือนว่าทุกอย่างมันจะเริ่มชัดเจน เพราะว่ามีมีฟูลมูนพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะ อย่างที่บอก เอ่อตั้งแต่ต้นเดือนเอ่อนะคะ ก็ช่วงวันที่ห้านะ เรื่องของการเงิน เรื่องของการงานนะคะ ที่มีดาวสามดวงนี้เข้ามา support มีดาวสนับสนุน แล้วก็มีดาวเรื่องของอาชีพด้วยนะคะหมายว่า ช่วงนี้จริงๆแล้วชาวราศีเมถุนนะคะ มีเรื่องของการเงินการงานเข้ามาเกี่ยวข้องมากๆนะคะ แล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่เนี่ย ก็จะย้ายจาก การงานไอการเงินที่ไปดีลอยู่ เข้ามาอยู่ในเรือนการติดต่อทางไกล จากนี้ต่อไปเรื่องของบทบาทของการติดต่อประสานงานกับทางไกลเนี่ยน่าจะมีมากขึ้นนะ อันนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลา ดีๆ รีเซ็ตตัวเองนะคะ ก่อนที่จะถึงปีใหม่ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังไงนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินต่างๆ เริ่มจะโล่ง เริ่มจะเคลียร์ แล้วก็ใครที่ดีลทางไกลอยู่วีซ่งวีซ่าหรือว่าต่างๆที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือไกลๆเนี่ย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณมากค่ะ